ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม ประกันสังคมคงล้มยาก อยากให้ปรับปรุงมาตรา 39 ที่เอาฐาน 4,800 บาทมาคำนวณทำให้ได้รับบำนาญน้อย เดี๋ยวเรามาดูที่ประเด็นนี้กันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พูดยากนะอันนี้ทางท่านผู้ที่คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาจากคลิปวิดีโอว่านะครับ ประกันสังคมกลัวประกันสังคมล้ม คนเริ่มเกษียณเยอะแล้วนะครับ อันนี้คลิปจากคลิปนั้นนะครับ คอมเมนต์มาว่าพูดยากนะ ถ้าจะล้มก็คงล้มยาก เพราะเกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะครับ แต่ประกันสังคมก็ดูไม่ค่อยจริงใจกับผู้ประกันตนนะครับ เวลาให้ข้อมูลเงินเกษียณก็เอาแต่รายได้ที่ 9,000 ถึง 15,000 บาทมาคำนวณนะครับม.33 ให้ดู แต่ทำไมไม่เอากลุ่มที่ส่งม.33 มาแล้ว 15-20 ปี แล้วลาออกมาต่อมาตรา 39 สัก 5-6 ปีมาคำนวณและเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ กรณีส่งต่อม.39 แล้วหยุดส่งที่ม.33 คนเขาจะได้รับรู้ข้อมูลจะได้เลือกนะครับ อย่าเอาแต่บอกข้อดีของแต่ละมาตราในได้ค่าคลอดบุตรนะครับ ได้ค่าทำฟัน บาบาบา ก็เพราะเราส่งเงินไง อยากให้ประกันสังคมนะครับ ปรับปรุงในการคำนวณเงินเกษียณอายุของกลุ่มที่ส่งมาตรา 33 ขึ้น 15 ปีขึ้นไป แล้วมาต่อมาตรา 39 นะครับ 5 ปีขึ้นไป ไม่ควรใช้ฐาน 4,800 บาทมาคำนวณให้เราอย่างเดียว ถ้าประกันสังคมให้ข้อมูลชัดเจนกว่านี้สำหรับมาตรา 39 คงแทบไม่จำเป็นนะครับ ได้ข้อมูลมาน้อยรอยหยักในสมองเลยน้อยตามเซ็งมากค่ะนะเซ็งมากเลยอันนี้ก็เป็นการระบายอย่างหนึ่ง แล้วก็มีเหตุมีผลนะในข้อมูลที่แชร์มาเนี่ยมีเหตุมีผลหมดเลย คือเราแยกกันทีละประเด็น ประเด็นที่ 1 ประกันสังคมล้มคงล้มยากถูกต้อง ถามว่าล้มได้ไหมล้มได้นะ ถ้าเกิดปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปขาดทุนปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ก็จะไปถึงจุด ขาดดุลนะครับได้แล้วรัฐบาลนะครับ ก็คงต้องเข้ามาช่วย แต่ถามว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ ที่ไหนก็ตามหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันขาดดุลหรือขาดทุนอย่างต่อเนื่อง โดยที่มันไม่สามารถที่จะกลับมาฟื้นฟูได้ แล้วต้องเอาเงินนะครับ ไปโปะไปช่วยเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันระยะยาวมันจะไปยากนะครับ เพราะนั้นมันต้องมีการปรับแก้นั่นแหละ แต่แน่นอนรัฐบาลคงไม่ยอมปล่อยให้ประกันสังคม ซึ่งเป็นหลักประกันของคนแรงงานนะครับ กว่า 25 ล้านคนเนี่ยนะครับ ต้องได้รับผลกระทบนะเขาจะไม่มีทางยอมให้ล้มเด็ดขาดนะ แต่กระบวนการวิธีการนะครับ มันต้องปรับกัน เรารู้แล้วว่า ณปัจจุบันนะ มันอาจจะไปถึงขาดทุนเพราะนั้นต้องปรับวิธีการต่างๆนะครับปรับองค์คาพยพต่างๆให้หมดนะไม่ให้มันไปถึงจุดนั้นนะครับเพราะนั้นต้องเปลี่ยนแปลงนะอยู่แบบนี้อย่างเดิมไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแปลงนะครับปรับเปลี่ยนไปอันนี้เป็นเรื่องของผู้บริหารและนะครับทางฝ่ายบริหารต้อง นั่งคิด นะซึ่งทางประกันสังคมเองไม่นิ่งนอนใจนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะแล้วก็ในส่วนของมาตรา39นะครับที่เคยส่งมาตรา33มานะอาจจะส่งมา15ปี20ปีนะครับแล้วมาต่อมาตรา39 5-6 ปีก่อนเข้าสู่ก่อนเกษียณนะครับก่อนอายุ55แล้วก็ยื่นขอรับกรณีชราภาพ นะครับก็เป็นปัญหาที่ผมเคยพูดไว้หลายคลิปวิดีโอนะเป็นปัญหาที่มันก็ไม่แฟร์สำหรับคนที่ทำงานมานานส่งประกันสังคมมาตรา33มานานแล้วมาส่งมาตรา39แค่5ปีนะครับหรือ6ปี ทำให้ฐาน ที่ใช้ในการคำนวณเปลี่ยนไปเป็นมาตรา39คือ 4,800 ผลกระทบก็คือได้บำนาญน้อยลงมากนะ3เท่าน้อยลงกว่าควรจะเป็นถึง3เท่าพอน้อยลงปุ๊บมันส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงนะครับในประเด็นของอย่างใหญ่หลวงในประเด็นของคนที่ได้รับบำนาญแล้วก็ ยึดบำนาญเป็นหลักหมายถึงว่ายึดบำนาญ เป็น ที่พึ่งหลักในการกินใช้นะครับ มันส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงสำหรับเขา นะแล้วก็ พอเขาไม่รู้เรื่องนี้นะบางคนไม่รู้เรื่องนี้จริงๆเนี่ยนะครับเขาก็เลยไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้เลยเพราะมันส่งมาแล้วนะ มารู้ทีหลังหลังจากส่งไปแล้วกลับตัวไม่ทันนะครับกลับตัวไม่ได้ก็เป็นที่น่าเห็นใจเพราะนั้นไอ้ประเด็นเนี้ยผมว่ามันควรจะปรับด้วยแหละนะครับเพราะว่าเขาไม่ไหวจริงๆนะเงินบำนาญที่เขาได้รับจากมาตรา39มันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันน้อยนิดจริงๆนะครับแล้วมันก็ใช้ไม่ได้นะก็ฝากกันไว้นะครับสามารถแชร์ประสบการณ์ประกันสังคม มาได้เลยนะครับ ประสบการณ์คุณนะครับจะเป็นประสบการณ์ดีหรือไม่ดีนะครับหรือความคิดความเห็นยังไงเสนอแนะยังไงแชร์เข้ามาได้นะครับแชร์กันเข้ามาได้ผมยินดีที่จะรับฟังและเดี๋ยวเอามาแชร์ต่อนะครับมาพูดต่อนี่แหละมาคุยต่อแล้วก็เสริมความคิดความเห็นของผมไปว่าเห็นประเด็นนี้อย่างไรไม่ต้องเห็นตามผมนะเพราะว่าผมไม่ใช่จุดศูนย์กลางนะแล้วก็ไม่ใช่ความเห็นของผมจะถูกต้อง 100% ทั้งหมดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ